แล้วก็ยินดีเป็น ครับวันนี้สำหรับมื้อนี้ก็ดีใจหลายที่เห็นพี่น้องแปลงใหญ่นะครับ มาร่วมกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้นำเกษตรกรแปลงใหญ่มื้อนี้นะครับ
ค่ะดิฉันได้มาอบรมในมื้อนี้ก็ได้ความรู้หลายค่ะ ก็ขอบคุณแปลงใหญ่หมู่2บ้านบกของประธานแสบ เพิ่นก็ถ่ายทอดความรู้หลายอย่างค่ะ ทั้งแปลงใหญ่ ทั้งกลุ่มดิฉันก็จะได้ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ เฮ็ดตามแบบที่เพิ่นถ่ายทอดมาค่ะ
มื้อนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการแปลงใหญ่ของอำเภอเสนางคนิคมครั้งที่1ของปี65นะครับ จะเป็นการหารือแนวทางการพัฒนาการดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่ปี65เป็นการสรุปผลการดำเนินงาน ของแปลงใหญ่ปี64รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหาอุปสรรค และวิธีการแก้ไขปัญหาของปีที่ผ่านมาแต่ละกลุ่มนะครับ
ปุ๋ยรองพื้นเนาะ ไร่ละจักสอบเอา ไร่หนึ่งประมาณจักสอบ
ก็ให้แค่700-800นะครับสามตัวคือจะช่วยแต่ละตัว อันนี้คือผลดีของแปลงใหญ่นะครับ
ครับสวัสดีครับผมสว่างทางเกิดนะครับได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมการปลูกมัน ให้กับกลุ่มสมาชิกแปลงใหญ่ บ้านดอนหมูนะครับ กิจกรรมเกี่ยวกับการปลูกมันเพื่อ ลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่ม ผลผลิตโดยถ่ายทอด นวัตกรรมนะครับให้แก่เกษตรกรแปลงใหญ่บ้านดอนหมูได้รับรู้เกี่ยวกับเบื้องต้นนะครับ ในส่วนที่2นะครับสำหรับแปลงใหญ่บ้านนาอุดมหมู่ที่3ได้รับงบประมาณสนับสนุน3 ล้านบาทก็ได้ซื้อนะครับเครื่องจักรอุปกรณ์เกี่ยวกับการปลูกมันไม่ว่าจะเป็นเครื่องปลูกมันเครื่องกำจัดวัชพืช แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ได้มาสำหรับ พี่น้องแปลงใหญ่บ้านดอนหมูหรือพี่น้องทั่วไปนะครับที่จะใช้ อุปกรณ์หรือนวัตกรรมเกี่ยวกับแปลงใหญ่บ้านนาอุดมก็สามารถ ไปติดต่อประสานงานได้ที่สำนักงานอยู่ที่บ้านนาอุดม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันจิราสายรอดเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ จุดประสงค์หลักของการจัดงาน Field Day ก็คือเป็นนโยบายหลักของกรมส่งเสริมการเกษตร และก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ที่จะมีการเริ่มต้นฤดูการผลิตในแต่ละฤดูนะคะ ซึ่งดำเนินการให้ครบทุกอำเภออำเภอละ1จุดนะคะ ครั้งนี้ที่อำเภอเสนางคนิคมนะคะ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของเราชาวเกษตร และก็พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่สามารถเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีทุกหน่วยงานมาเป็นจุดรวมนะคะ และก็กิจกรรมหลายๆกิจกรรมมาเรียนรู้กันที่นี่อย่างมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการเกษตรเสนางพายางชมสวนค่ะ ซึ่ง EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปชมการปลูกผักของพี่น้องเกษตรกร บ้านหนองทับมาหมู่ 11 นะคะตำบลเสนางคณิคมนะคะ ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มกันปลูกผักนะคะสำหรับบริโภคในครัวเรือน ไปชมกันเลยค่ะ
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่11บ้านหนองธรรมาครับ ที่ไทบ้านเนาะครับเนาะสิมาร่วมกลุ่มกันปลูกผัก อยู่ในเขตพื้นที่ในสวนนี่หมู่เฮา สมควรสิปลูกผักกินเอง เพราะว่ามันจังสิปลอดสารพิษเพราะว่าเขาไปซื้อจากตลาดหลาย แต่จักเขาฉีดยาฉีดหยังมาแหน่เฮาบ่จัก เพราะว่าคนมันเป็นโรคหลายซุมื้อย้อนกินผักกินหยังเนาะครับ
นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณพ่ออุบลทองใสค่ะ ซึ่งประสบความสำเร็จในการปลูกพืชฤดูแล้งนะคะ จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มต้นการปลูกถั่วนะครับเด้อ ขั้นแรกปุ๊บเราต้องพรวนดินให้ละเอียดที่สุดครับไถให้มันร่วนซุยแล้วก็ ลงเลือกเม็ดพันธุ์ที่ว่าที่เขามันดกที่สุดนะครับ การดูแลครับการดูแลพอลงเม็ดแล้ว ก็รดน้ำดูแลรักษาครับคือจังอีกจัก ได้มันพอมันออกหนอมาเฮาก็รักษาคือจังเห็นใบหยิกใบงอก็รักษาตามพื้นที่นั่นแหละครับหาโรคหนอนอิหยังอิหยังก็ต้องศึกษาทางเกษตรนำพร้อมครับ
สวัสดีครับ ผมนายไพรวัน หิมวงศ์ผมเป็น ประธานของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ชีวภาพแบบพอเพียงหมู่เก้าสาเหตุที่มาจัดตั้งวิสาหกิจเนี่ยก็คือพาพี่พาน้องได้สร้างอาชีพสร้างงานในชุมชนได้ก็เลยมีความคิด มาเอิ้นพี่เอิ้นน้องเฮ็ดนะครับแรกๆกับบ่หลายครับสมาชิก10กว่าคน เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ20กว่านะครับ ที่รวบรวม มาเฮ็ดนำกันกิจกรรมร่วมกันนะครับ